สวัสดีครับนะนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับนะที่โดนสินเชื่อนะครับแคชชิ่งกับแฟดนะนะครับแล้วก็มาเจอคลิปผมนะครับนะเพิ่งเจอกันครั้งแรกนะฮะ แล้วเริ่มบิดวันแรกด้วยนะครับเนี่ยยอดตอนนี้ ล่อไป แปดหมื่น แล้วนะฮะ แปดหมื่น นะครับนะช่วงแรกๆเนี่ยก็จ่ายไปจ่ายมาจ่ายดีนะครับเป็นซูเปอร์ วี ไอ พี นะฮะจ่ายจนถึง ห้าหมื่นแปดพัน แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆยอดตอนนี้เกือบ แปดหมื่น นะครับนะใครที่โดนแคชชิ่งกับแฟดเนี่ยนะฮะมิจฉาชีพนะ นะครับยอด แปดหมื่น แล้วบิดวันแรกนะครับอ่ะได้เจอในแชทได้คุยแล้วนะครับนะผมก็ทักบอกแล้วพอได้แล้วนะฮะอย่าให้มันขึ้นหลักแสนเลยนะครับถามว่าจะกลัวตามมาถึงบ้านใช่ไหมฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับนะที่สอบถามเข้ามานะฮะไม่ต้องกลัวนะนะครับบิดเลยนะฮะเนี่ยบิดได้วันแรกสองวันแรกแล้วนะครับอดทนหน่อยนะครับ โอ้โหเราโดนเยอะจนโอ้โหหลักแสนแล้วนะ นะฮะจะขึ้นหลักแสนแล้วเนี่ย นะครับหลายๆท่านนะยังมียอด แปดหมื่น อีกท่านเนื้ออีกท่านหนึ่งก็มีนะนะครับผมเจอเนี่ยสองท่านนะยอด แปดหมื่น นะนะครับขอให้จบตรงนี้เลยนะครับนะฮะจบตรงนี้เลยนะฮะไอ้อย่างอื่นไม่ต้องสนใจนะครับจะโทรทวงข่มขู่ไม่ต้องสนใจนะครับบล็อกอะไรให้มันหมดนะครับไม่ต้องคุยนะครับจบตรงนี้ดีกว่านะครับนะไม่งั้นอนาคตเราจบแน่นะครับมันจะเกินไปกว่านี้แล้วนะ หยุดนะครับ